สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ การที่สมัครเป็นสมาชิกของศรีกรุง มันจะแบ่งมาเป็นสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเรา การเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัคร แล้วก็เราขอร้องให้คุณช่วยซื้อประกันเวทกับตัวคุณเอง ในเบี้ยสักสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบบาท คุณก็เป็นสมาชิกเราละ พอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันภัย หรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันภัยเราก็ให้ส่วนลดคุณตามอัตราส่วน เช่นนะบริษัทกอาจจะลดให้คุณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแต่นี่คุณจะจ่ายเบี้ย โดยตรง สองหมื่น บาท คุณเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ เอ็ม จี เอ็ม คุณก็ได้ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือแทนที่จะจ่าย สองหมื่น ก็จ่ายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสิเป็นสมาชิกเรา ก็สมาชิกก็ได้ลด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหมือนกัน ลดไป สองพันสี่ร้อย คุณก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ สองร้อย บาท หรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนำคุณก็มีรายได้แล้ว แล้วทำให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วย คุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้ นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกัน แล้วก็ไปสอบบัตร พอสอบบัตรนายหน้าได้ อันนี้คุณขายประกันไปได้ละ เพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้า แต่ถ้าพอคุณสอบบัตรนายหน้าป๊บเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้แล้ว เราจ่ายคอมคุณได้ละ แล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลย ถูกต้องตามกฎหมายเลย เพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าพอคุณสอบป๊บเนี่ยนะพอครบหนึ่งปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตนะเพราะฉะนั้นบ้านเรานะคนที่จะทำอาชีพนี้ จะต้องมีบัตรนายหน้า หรือมีบัตรตัวแทน ส่วนบัตรตัวแทนเนี่ย จะน้อยกว่า เพราะเนื่องจากว่าบัตรตัวแทนต้องสังกัดบริษัท แต่ศรีกรุงโบรกเกอร์ส่งตั้ง สามสิบ กว่าบริษัท เราต้องใช้บัตรนายหน้า เพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าส่งได้ทุกบริษัทเลย นะเพราะฉะนั้นอยากจะชักชวนนะฮะเพื่อนๆทุกๆคนนะเข้ามาศึกษาโล เอ็ม จี เอ็ม เรา แล้วก็สอบบัตรนายหน้าเป็นมืออาชีพนี้ได้เลยนะ เอ็ม จี เอ็ม สอนให้คุณขายแค่เบื้องต้น พอขายเป็นแล้วอยากขายนะ ให้ชักชวนคนมาขายแทนคุณ คุณให้ความรู้กับชาวบ้านเขา การที่มาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ แน่นอน เราก็อยากให้คุณเข้ามาอบรมความรู้พื้นฐานเรื่องประกันภัยเมื่อเป็นรถยนต์อัคคีเบตเตอร์เลตมารินทุกอย่างของประกันวินาศภัย เราสอนหมดทั่วประเทศเลยสาขา แล้วก็อบรม first first step ผ่านไปแล้วก็ next step ความรู้เรื่องไม่ไม่ใช่รถยนต์ละอาจจะเป็นเรื่องอัคคีเรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับรถยนต์ละ ก็เป็นความรู้เพราะประกันภัยมีสินค้าหลากหลายมีตั้งเป็นแสนแสนอย่าง ประกันอุบัติเหตุของเด็กประกันโรงเรียนประกันเด็กนักเรียนในในโรงเรียน อะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสียเกิดขึ้นประกันภัยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้น คุณเข้ามาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราโดยเฉพาะผู้จัดการสาขาทั่วประเทศสามสิบหกสาขา ล่าสุดเราเพิ่งเปิดที่ชุมพร ทุกคนเป็นพี่เลี้ยงคุณ นะสอนคุณให้มีความรู้แล้วเรายังมีระบบ ไลน์ แอดที่เอาไว้ตอบคำถามคุณได้ทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุดไม่ว่าเป็นเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการเราสอนคุณได้เลย เราเป็นบริษัทเดียวที่สามารถขายประกันภัยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ด้วยระบบ ไลน์ แอดเราคุณคุยกับพนักงานของเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แม้แต่พรบคุณหมดวันนี้ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์สี่โมงครึ่ง คุณจะซื้อประกันที่ไหนล่ะ แล้วคุณไม่มีประกันเอาพรบแล้วกันง่ายๆถ้าเกิดพรบขาอายุแล้วคุณจะเสี่ยงในการขับรถไป แล้วตำรวจจับคุณเนี่ยฐานที่พรบขาอายุถูกปรับ สองหมื่น บาทคุ้มไหมฮะ จากการที่เราบริการคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรถเก๋งคันหนึ่งเบี้ยหกร้อยสี่สิบห้า คุณไลน์มาคุยกับเราแล้วโอนเงินด้วยระบบธนาคารมาให้เรา เราก็ออกกรมธรรม์แล้วผ่านมือถือเข้าไปเลย ส่วนกรมธรรม์ตัวจริงก็อีกสามวันส่งมาให้คุณแต่มีผลคุ้มครองเดียวนั้นละ นั่นคือสิ่งที่วิเศษสุดเลยนะคุณติดขัดอะไรเราก็เป็นคนสอนคุณเพราะไลน์แอดเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไว้ดูแล เชื่อแน่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยยังไม่มีบริษัทไหนขายประกันภัยยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับศรีกรุงโบรกเกอร์เพราะนั้นอยากจะชวนคุณมาเป็นสมาชิกเราเลยศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยณวันนี้ มีสมาชิกนะฮะนะสมาชิกเราแสนเก้าหมื่นคนประมาณนะฮะโดยประมาณ เรามีพนักงานเอาไว้ดูแลสมาชิกอยู่ห้าร้อยกว่าคนทั่วประเทศ นะครับ แล้วคนที่จำนวนแสนเก้าหมื่นคนที่เป็นมืออาชีพที่มีบัตรนายหน้า สองหมื่น กว่าคนปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ เรามีเบี้ย สองพันหกร้อย กว่าล้านหลายคนคิดว่าศรีกรุงโบรกเกอร์มีเบี้ย สองพัน กว่าล้านเหรอ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีนี้แหละ เราตั้งเป้าหมายเราต้องมีเบี้ย สามพันสามร้อยสามสิบสาม ล้าน การเติบโตเราโต ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจไหนก็แล้วแต่ไม่มีโต ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรอก มีเรานั่นเอง ทำไมประชาชนต้องเรียกซื้อกับเราอ่ะ เบี้ยเราถูก คุ้มครองดีบริการเยี่ยม แล้วมีรายได้กับทุกคนอาชีพนี้ ถ้าเราไปบอกแล้วเขาตั้งใจฟัง ผมเชื่อว่าทุกคนสมัครแน่นอนเลย มันเป็นธรรมชาติของคนทั่วทั่วโลกนี่อยากจะซื้อของถูกของดีบริการเยี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าผมถูกกว่าและดีกว่า ท่านจะหนีผมไปไหนล่ะ ใช้บริการผมนะครับนะศรีกรุงโบรกเกอร์นะ ดูแลท่านได้ตลอดเวลาเลยครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ